หลังจากที่ช่อทำเรื่องเลวทรามลงไปแล้ว เขาก็รีบหันไปมองไหมหลี่
น้องสาว เจ้าอย่าไปบอกใครนะว่าข้าล่วงเกินเจ้า แล้วข้าจะไม่ทำอะไรเจ้า ข้าก็จะไม่บอกใคร
ทว่าไหมหลี่กลับเอาแต่ร้องไห้สะอึกสะอื้น นางทำท่าทางมืออย่างเกรี้ยวกราดเหมือนกำลังจะบอกว่านางจะกลับบ้านไปและฟ้องกับทุกคนว่าช่อไม่ให้เกียรติและได้ล่วงเกินนางที่ไร เมื่อเป็นเช่นนี้ช่อก็รู้สึกกลัวขึ้นมาจับใจ หากไหมหลี่กลับไปฟ้องทุกคนจริงเขาจะต้องถูกลงโทษถูกชาวบ้านรุมประณามอับอายและที่สำคัญภรรยาของเขาก็จะรู้เรื่อง และครอบครัวของเขาที่เพิ่งสร้างมาก็จะต้องพังลง ช่อหมดหนทางไม่รู้จะทำเช่นไรดี คงจะมีเพียงหนทางสุดท้าย คือนางจะต้องไม่ได้กลับไปบอกเรื่องนี้กับ